ด่วนพี่น้อง ย่าสุภาพนามวงศาแม่ของบอสโจยมนิลโพสต์ถึงหลานสาวแบบนี้ โพสต์ถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้ FC แฟนคลับแห่กดไลค์รัวๆ และกะได้มีการแชร์ออกไปจำนวน ห้าสิบสาม ครั้งสำหรับยอดไลค์กะ หนึ่งพันสามร้อย กว่าสำหรับโพสต์นี้เอิ่นว่าเป็นโพสต์ที่มีจำนวนไลค์นี่หลายกว่าโพสต์อื่นๆแล้วนะคะในช่วงระยะเวลาไล่เลี่ยกันนะคะสำหรับย่าสุภาพเพิ่นกะเพิ่งโพสต์ออกไปในมื้อวานนี้นะคะแล้วก็มื้อวานนี้เพิ่นก็ได้มีการโพสต์ลงรัวๆนะคะสำหรับย่าสุภาพเพิ่นก็สิมักออกมาโพสต์ความเคลื่อนไหวนะคะว่ามื้อนึงมื้อนึงนี่เพิ่นเฮ็ดอีหยังแน่นะคะแล้วก็สำหรับโพสต์โพสต์นี้นะคะเพิ่นกะนี่ล่ะได้มีการพูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงยอดไลค์ถือว่าพุ่งกว่าหมู่วันเถาะสำหรับโพสต์โพสต์นี้นะคะสำหรับย่าสุภาพเพิ่นได้มีการออกมาโพสต์ถึงอุ๋งอิ๋งนะคะว่าย่ากอดอุ๋งอิ๋งน้อยร้อยล้าน FC มาหลาย วันบวงสรวง หนังคายอ้อเว้าแล้วขนคิงลุกเป็นตาดังบอพันนะพี่น้องเป็นจังใดสำหรับทางด้านย่าสุภาพเพิ่นก็ได้มีการลงรูปกอดกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ซึ่งก็ถือว่าเป็นหลานสาวนะคะหลานสาวคนโปรดเลยวันเถาะนะคะเพราะว่าเพิ่นได้มีการออกมาโพสต์ถึงอุ๋งอิ๋งบ่อยมากๆสำหรับทางด้านย่าสุภาพหลายคนก็พากันว่าเค้าโครงหน้านี่เหมือนกันมาก มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยนะคะหลายคนก็ว่าชาติที่แล้วภพที่แล้วทั้งคู่เคยเกิดเป็นย่าหลานกันชาตินี้นี่ก็เลยได้กลับมาเป็นย่าหลานกันอีกเทียนึงพันนะพี่น้อง สมัยตะกี้สำหรับย่าสุภาพพี่น้องหลายคนก็คือสิได้เห็นแล้วนะคะว่าในตอนที่เพิ่นเป็นสาวนะคะ หน้าตาเหมือนอุ๋งอิ๋งมากนะคะบ่แม่นเรื่องบังเอิญดอกพี่น้องบ่แม่นเรื่องบังเอิญ ทุกอย่างจัดสรรไว้หมดแล้ว วันเวลาเป็นตัวจัดสรรไว้หมดแล้วนะคะแล้วก็นี่ล่ะพี่น้อง หลังจากที่ทางด้านย่าสุภาพเพิ่นได้มีการออกมาโพสต์ถึงอุ๋งอิ๋งแบบนี้ FC แฟนคลับหลายคนก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์นะคะว่า ดังแน่นอนเลยจ้าคุณย่านะคะ ที่หนึ่งในใจเลยค่ะ คุณย่านะคะ ดังแน่นอนนะคะ สวยน่ารักค่ะ ย่ากับหลานนะคะ ขอให้ปังๆค่ะพันนาพี่น้อง ดังคำอุ๋งอิ๋งพูดเอาไว้ว่า ลาสิพาพอโจ จับเงินพันล้านพันนาพี่น้องนะคะ คุณย่ากับหลานน่ารักจ้าเฮงเฮงปังปังหนึ่งพันล้านค่ะพันนาพี่น้องนะคะ หลานสาวคุณย่าจะเอาเงินพันล้านมาให้แล้วนะคะพันนาพี่น้องนะคะ ภาพนี้ประทับใจมากเลยค่ะ น้องต้องรักย่าสุภาพเยอะๆด้วยนะคะ เพราะท่านเป็นแม่ของบอสเรานะคะ ถ้าไม่มีท่านก็ไม่มีบอสโจ และลูกสาวคนสวยจ้าพะนะพี่น้องเป็นจังใดสำหรับโพสต์โพสต์นี้นะคะของทางด้านย่าสุภาพเอิ้นว่าได้ใจ FC แฟนคลับไปเต็มๆ หลายคนหลังจากที่ได้เห็นโพสต์โพสต์นี้แล้วก็พากันแห่แชร์แห่คอมเมนต์แห่กดไลค์รัวๆพี่น้อง ถือว่าเป็นภาพที่ประทับใจแฮงนะคะย่าสุภาพเพิ่นได้มีการพุนเดบอกว่าอุ๋งอิ๋งสาวน้อยร้อยล้านพะนะพี่น้องเป็นจังใดสำหรับคำคำนี้นะคะแต่ว่าหลายคนก็พากันว่าสำหรับสาวน้อยร้อยล้านนี่นะคะบ่แม่นเด้ต้องเป็นอุ๋งอิ๋งสาวน้อยพันล้านสำหรับก่อนหน้านี้อุ๋งอิ๋งเคยบอกไว้นะคะว่าลาสิพาพ่อโจจับเงินพันล้านดอกจ้า แล้วก็น้องบอกว่าน้องบ่เว้าซื่อๆดอกน้องเฮ็ดอีหลีน้องสิพาพ่อโจลงมือเฮ็ดอีหลีเลย แล้วมันคือว่าเชื่อมโยงกับหนังเรื่องนี้แฮงพี่น้องแล้วก็สำหรับหนังเรื่องนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงแฮงที่ว่าสิได้พันล้านก็ต้องมารอเบิงนะคะอุ๋งอิ๋งวาจาสิทธิ์นะคะจะเป็นยังไงกับหนังเรื่องนี้เชื่อว่าหลังจากที่หนังเรื่องนี้ถูกใช้ออกไป FC แฟนคลับพี่น้องบ่ว่าสิเป็นในภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานนะคะ ในมือมือแรกที่ถูกใช้ออกมาโรงหนังสิเต็มทุกสาขาอย่างแน่นอน นะคะเชื่อว่าทั้ง เพจดังหรือว่าสิเป็นสำนักข่าวพุ้นเด้พี่น้องนะคะอาจสิได้ไปเฮ็ดข่าวพุ้นเด้ว่าสำหรับบอสโจเพิ่นได้เฮ็ดหนังออกมาในวันแรกก็ปังแล้วคน เตรียมเข้าไปดูนะคะ ห้างแตกพะนะพี่น้องอาจสิมีแบบนี้รอเบิ่งข่าวนะคะนั่นละพี่น้องกะขนาดยังไม่ถูกใช้ออกมานะคะกระแสความฮอตความปังกะดังขนาดนี้แล้วนะคะและกะนี่ละพี่น้องสำหรับย่าสุภาพเพิ่นกะยังได้มีการออกมาโพสต์ ถ่ายรูปคู่กับทางด้านเบลนิพาดาเพิ่นกะว่าน้องเบลนิพาดาดาราดังร่วมทีมคายอ้อสวยและเก่งมากๆนะคะนี่ไปนำกันเด้อจ้าพะนะพี่น้องนะคะนี่ เพิ่นกะได้มีการ โพสต์รูปพี่น้องนะคะได้มีการโพสต์รูปลงรัวๆคือว่ามื้อนึงนี่เพิ่นเฮ็ดอีหยังแน่เพิ่นก็สิมักออกมาโพสต์ความเคลื่อนไหวให้เฮาได้เบิ่งอยู่ตลอดนะคะนี่คือความน่ารักของย่าสุภาพนะคะแล้วก็สำหรับทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องนะคะ ในช่วงนี้นี่นะคะในช่วงนี้ก็ใกล้แล้วใกล้ยังว่าตีใกล้ที่สิปิดฤดูกาลลงแล้วสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยเวลาอีกบ่กี่มื้อนี่เองมื้อนี้ก็วันที่สิบเจ็ดแล้วนะคะมื้อนี้วันที่สิบเจ็ดแล้วแล้วก็ อีกบ่กี่มื้อพี่น้องอีกบ่กี่มื้อเหลือเวลาอีกเพียงแค่สิบสองวันเท่านั้นนะคะสำหรับ สาวน้อยก็สิปิดฤดูกาลในวันที่ ยี่สิบเก้า นี้นะคะเซอร์ไว FC แฟนคลับหลายคนก็คือสิพากัน อยากสิฮอดมื้อนั้นเร็วๆนะคะ เพราะว่าอยากสิไปพบพ้อหน้าลูกสาว อยากสิเห็นหน้าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วก็อยากสิไปมอบมาลัยให้น้อง แล้วก็สำหรับมาลัยของน้องลองพิมพ์มาเบิ่งพี่น้องนะคะว่าน้องสิได้จักล้านนะคะ นั่นละพี่น้องนะคะสำหรับทางด้านบอสโจยมนินทร์นะคะก็ถือว่าเป็นผู้บริหารที่เอิ้นว่าเก่งครบเครื่องจริง ๆนะคะบ่ว่าสิเป็นเรื่องของการบริหารจัดการสำหรับวงหมอร้องหมอลำนะคะหรือว่าสิเป็นในเรื่องของการนี่ละนะคะเฮ็ดหนังกำกับหนังแล้วก็เพิ่นสิมีการนี่ละเฮ็ดวงสองขึ้นมาอีกก็คือวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ เป็นผู้บริหารที่เก่งรอบด้านจริงๆนะคะในเรื่องของหน้าตา ในเรื่องของเสียงนี่ก็ดีอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะนั่นแหละพี่น้องก็ต้องยอมรับนะคะว่าเพิ่นเก่งอีหลี คิดอันใดอยากเฮ็ดอันใดก็คือว่าลงมือทำทันทีสำหรับผู้บริหารคนนี้ก็ขอชื่นชมเพิ่นนะคะนั่นละพี่น้องสำหรับหนังเรื่องนี้ลองพิมพ์เข้ามาเบิ่งนะคะว่าสิได้จักร้อยล้านนะคะหรือว่าสิได้พันล้านอีหลีลองพิมพ์เข้ามาเบิ่งหลายคนก็ว่าเป็นไปได้มากนะคะที่จะได้พันล้านเพราะว่าบอสโจได้มีการรวมเอาศิลปินดัง ดาราดังนะคะได้มาร่วมเล่นในภาพยนตร์เรื่องนี้ แล้วก็เชื่อว่าสำหรับ FC แฟนคลับนะคะของแต่ละศิลปินสิมาเบิงอย่างแน่นอนนะคะนั่นละพี่น้องก็ต้องมารอเบิงตื่นเต้นแล้วอยากสิฮอดเดือนพฤศจิกายนเร็วๆกะคันห้าว่าไปแล้วก็อีกบ่กี่เดือนนี้เองพี่น้องเดี๋ยวนี้กะมิถุนายนนะคะมิถุนายนกรกฎาสิงหานะคะสิงหา กันยาตุลาพฤศจิกา โอ้ อีกหกเดือนนะคุณตัวนี้พี่น้องนะคะแต่ว่าก็บ่เป็นหยังนะคะบ่เป็นหยังเซอร์เวซี่แฟนคลับ ทุกคนรอได้นะคะนี่ขนาดยังบ่ทันได้ถูกใช้ออกมาแต่ว่าสำหรับทางศิลปินนะคะทาง FC แฟนคลับหลากหลายท่านหลากหลายคนก็ได้มีการเหมาโรงหนังแต่ละรอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการเหมาโรงหนังในรอบหนึ่งนี้พี่น้องก็สิอยู่ในราคาประมาณ สามหมื่นนิดๆนะคะสำหรับผู้ใดที่ว่าสนใจอยากสิเหมาอยากสิเป็นผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องก็สามารถติดต่อบอสโจยมนินไปได้นะคะนั่นละพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบไปสำหรับสกอนน้องขาวก็เข้ามาสวัสดีค่ะ